สวัสดีครับคุณผู้ชมทาง MassAutoCar วันนี้ผมตระกูลลินทมิตรเนี่ยได้มีโอกาสนะครับมาลองขับ New Honda City e:HEV แล้วรุ่นที่เราจะพาไปขับกันเนี่ยก็คือรุ่น SV นะครับซึ่งเป็นรุ่นย่อยใหม่ในขุมพลังไฮบริดนะครับอัตราเร่งนะครับความแรงนี่เหลือกินเหลือใช้ โหเข็มกวาด นี่ฮะ โอ้โห แป๊บเดียวครับดูฮะ โอ้โห ประหยัดช่วงล่างนุ่มนวลแล้วก็มี Honda Sensing นะครับมีพวก Adaptive Cruise Control ถึงจุดหยุดนิ่งเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold เพราะฉะนั้นตัวนี้จะได้ฟังก์ชัน Adaptive Cruise Control แบบ Low Speed Follow ด้วย เรื่องของความประหยัดในเมืองเนี่ยทำงานแบบซีรีส์ไฮบริดนอกเมืองนะครับในย่านความเร็วสูงมีเครื่องยนต์เข้ามาช่วยฉะนั้นมันประหยัดทั้งในเมืองนอกเมืองนะครับตัวนี้น่าสนใจมากๆ ราคาค่าตัว เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนี่คือราคา standard แต่ถ้าหากว่าคุณเลือกสีพิเศษอย่างเช่นสีน้ำเงินบวกกับหลังคาดำซึ่งจะมีเฉพาะในรุ่น e:HEV เท่านั้นก็ต้องมีการเพิ่มเงินขึ้นมานะครับตัวนี้ราคาย่อมเยาลงมาและน่าสนใจมากๆน่าจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่ขายดีนะครับก่อนหน้านี้เขามีในเกรด อาร์ เอส ปัจจุบันนะครับเกรด อาร์ เอส ในปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นยังทำตลาดอยู่นะครับแต่มีการลดราคาลงมาตัวใหม่ของเยอะขึ้นราคาลดลงนะครับจากเดิมเนี่ย แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคาใหม่ฮะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจะเห็นว่าโอ้โหราคาต่ำกว่า แปดแสน นะครับได้ตัวท็อปนะครับมาพร้อมกับชุดตกแต่ง อาร์ เอส แต่ถ้าเป็น SV นะครับนี่คือแบบคุ้มเลยหน้าตาที่ได้รับการปรับมาใหม่บวกกับราคาตัวรถที่ย่อมเยามากขึ้นและที่มันน่าสนใจกว่าในเกรดเทอร์โบก็คือมันได้ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันตามรถยนต์คันด้านหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับแล้วก็เข้า auto brake hold ให้อัตโนมัติเลยเพราะว่ามาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ auto brake hold ดิสเบรกสี่ล้อแต่ถ้าหากว่าเป็นรุ่นเทอร์โบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเทอร์โบเกรดไหนก็ตามนะครับมีเบรกมือเนี่ยแต่เป็นเบรกมือธรรมดานะครับยังไม่มี auto brake hold ไม่มีเบรกมือไฟฟ้าไม่ได้ดิสเบรกทางด้านล้อหลังก็จะได้เพียงแค่คู่หน้าเท่านั้นแล้วก็เรื่องของระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันเนี่ย Honda Sensing ทำงานเนียนอยู่แล้วนะครับเราเปิดระบบปึ้ง มี Keep Lane นะครับตั้งระยะตามรถยนต์คันด้านหน้าเดี๋ยวขอห่างหน่อยเพราะว่า เป็นรถบรรทุกนะครับเดี๋ยวหินมันดีดตั้งความเร็วครับนี่เห็นไหม กดไปหนึ่งร้อยแล้วกัน อ่ะหนึ่งร้อยหนึ่งตอนนี้เราตั้งระยะความห่างเนี่ย ก็คือ ระยะที่สามเลยนะครับ ไกลสุดแล้วมันก็ keep lane นะฮะ ตอนนี้วิ่งอยู่ที่ความเร็ว หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะเห็นว่าตอนเนี้ยเห็นถนนฝั่งเนี้ยเส้นถนนก็จะไม่ได้เข้มมากใช่ไหม ก็จะลางๆจางๆหน่อย แต่รถก็จับได้นะครับ อ่ะ จับได้สองฝั่งแล้ว ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติทำงาน ระบบช่วยควบคุมพวงมาลัย ให้ตัวรถอยู่กึ่งกลางเลนทำงาน ทำงานผ่านกล้องตัวนี้ครับ ใช้วัดระยะก็จากกล้อง ใช้การจับวัตถุก็จากกล้อง ไม่ได้มีเรดาร์ทางด้านหน้า เหมือนกับใน Honda Accord นะ เนี่ยพอไม่เจอเส้นใช่ไหม มันก็ keep lane ไม่ได้ อ่ะ แต่พอมันเจอเส้นมันก็จะทำได้ ถ้าเราลองเบี่ยงนะครับ อ่ะ เบี่ยงมาหน่อย อ่ะ มันยังไม่เห็นรถคันหน้าเนาะตอนนี้ อ่ะ เห็นแล้ว อ่ะ มันชะลอแหละ แล้วก็เริ่มที่จะคุมความเร็วตามรถยนต์คันด้านหน้าแล้ว นี่ฮะ นี่คือล็อกพวงมาลัยด้วยเห็นไหม ความเร็วเกิน เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย ระบบควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลนเนี่ยก็จะทำงาน เนี่ยครับ ดูฮะ เบรกเองครับ ชะลอเอง มีระบบแจ้งเตือนเนี่ยให้คุณแบบมาจับพวงมาลัย แล้วเวลาที่เราเนี่ยขับไปใกล้รถยนต์คันด้านหน้า มันก็จะมีการแจ้งเตือนไฟขึ้นมาด้วยนะ เป็นสัญลักษณ์นะครับ เสี่ยงต่อการชนอะไรแบบนี้มันก็จะมีการแจ้งเตือน ก็ขาดหายในเรื่องของ Blind Spot Rear Cross Traffic Alert คันนี้ไม่มี Lane Watch แต่การที่ไม่มี Lane Watch เนี่ย ผมก็รู้สึกสบายใจในการแบบเปิดไฟเลี้ยว จะเลี้ยวซ้ายอะไรแบบนี้นะครับ ก็เลยอยากได้ Blind Spot มากกว่า ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็พูดกันมาเยอะมากนะครับ ว่าอยากได้ พวงมาลัยก็จับกระชับมือดี อ่ะ เห็นไหม มันจับพอมอเตอร์ไซค์ไกลแล้ว อ่ะ รถก็เร่งเครื่องนะครับ แปดสิบ เก้าสิบ นี่กวาด feel ของระบบไฮบริดจาก Honda เนี่ยมันเจ๋งคือแบบเรื่องของเนี่ยการเร่งความเร็วอะครับ มันเหมือนเป็นเครื่องยนต์น้ำมันปกติเลย ดูดิ นี่มันจับมอเตอร์ไซค์นะ มอเตอร์ไซค์ไม่ได้วิ่งอยู่ตรงกลาง แต่พอเข้าระยะมามันจับ ก็คือมัน detect วัตถุด้วย จักรยาน มอเตอร์ไซค์ คนเดินถนน เนี่ย ตอนนี้มันขับตามมอเตอร์ไซค์อยู่ อันนี้แหละเป็นจุดขายเลย เพราะว่าคู่แข่งขันนะครับ หรือว่ารถยนต์ในเรทราคาใกล้กันเนี่ยนะครับ หรือว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ย อย่างรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ผมว่าระบบช่วยเหลือการขับขี่ของเขาเนี่ยยังไม่เนียนเท่ากับ Honda Sensing แต่ว่า Honda ก็แบบของไม่ครบไง เราแบบอยากได้กล้องรอบคันเราไม่ได้ เราอยากได้ Blind Spot เราไม่ได้นะครับ เห็นไหมเนี่ยรถทำงานเองหมดเลยนะครับ ในเรื่องของการควบคุมความเร็วอัตโนมัติ แล้วก็แปรผัน ที่เหลือเขาก็จะมี ซี เอ็ม บี เอส นะครับ ระบบช่วยแจ้งเตือน แล้วก็ช่วยเบรกฉุกเฉินทางด้านหน้า มีระบบแจ้งเตือนเมื่อรถคันด้านหน้าเคลื่อนตัว เวลาที่เราเนี่ยไปขับจอดติดไฟแดงนะครับ แล้วคันด้านหน้าเคลื่อนตัวเนี่ย เราอาจจะแบบไม่ได้มีสติมากนัก หรือว่าเราออกตัวช้าเนี่ย ก็จะมีระบบแจ้งเตือนมาบอกว่า เอ้ย คันด้านหน้า เขาไปแล้วนะ เราต้องไปได้แล้ว มันไม่ได้พูดแบบนี้นะ <laughs> มันจะมีเป็นสัญญาณแจ้งเตือนแล้วก็มีกราฟิกขึ้นมา เนี่ยเห็นไหมฮะ อันนี้คือระบบแจ้งเตือนการชน เวลาเราวิ่งเข้ามาความเสี่ยงนะครับ ระยะมันก็จะคำนวณนะครับ อ่า มันอาจจะไม่ได้ขึ้นแจ้งเตือนในระยะที่ เท่าๆกันทุกครั้งนะมันขึ้นอยู่กับมันจะประเมินครับ อัตราเร่งที่รถเราเร่งเข้ามาหาวัตถุทางด้านหน้า หรือว่ารถคันด้านหน้าเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ มีพฤติกรรมที่จะเบี่ยงหลบหรือเปล่า มีพฤติกรรมที่จะเหยียบเบรกหรือเปล่านะครับ มันจะดูหลายอย่าง เพราะฉะนั้นการแจ้งเตือนบางทีช้าเร็วไม่เท่ากันเนาะ เกรด SV ที่เป็นรุ่นย่อยใหม่กับสีน้ำเงินที่มาพร้อมกับหลังคาดำเนี่ยเรายังไม่เคยเห็นใช่ไหมครับอ่ากระจังหน้าเป็นโครเมียมนะฮะแล้วก็กระจังหน้าตรงเนี้ยก็เป็นงานดีไซน์ใหม่ลวดลายก็ใหม่เป็นการ minor change แล้วก็รุ่นนี้ไม่มีไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ถ้าเป็น อาร์ เอส เขาจะเป็น แอล อี ดี ด้วยแล้วก็ชิ้นงานตรงนี้ครับ อาร์ เอส ก็จะมีการทำมาเป็นสีแบบสีดำเป็นดำด้านหน่อยแล้วก็มีลวดลายไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แบบฮาโลเจนมาพร้อมกับ Daytime Running Light ของเกรด อาร์ เอส เขาจะเป็น แอล อี ดี ทั้งไฟสูงไฟต่ำเป็น แอล อี ดี สะท้อนกับโคม Multi Reflector ก็จะเป็นรูปร่างเหมือนเกล็ดปลาหน่อย สีน้ำเงิน SV มันก็ได้เหมือนกันนะ มีโครเมียมมาตัดนะครับ แล้วก็หลังคาดำเฉพาะสีนี้เท่านั้นที่คุณจะได้หลังคาดำก็คือเฉพาะสีน้ำเงินเท่านั้น เป็นการทำสีนะครับ ไม่ได้เป็นการ wrap อาร์ เอส ก็เช่นเดียวกัน แต่ว่า อาร์ เอส เนี่ยเขาจะได้กระจกมองข้างที่เป็นสีดำเงาด้วย แล้วก็มีตัวกล้อง Honda Lane Watch ที่หลายๆคนก็แซวกันนะครับว่ามันไม่ชัดสักทีครับแล้วก็มีสเกิร์ตรอบคันใช่ไหมแต่ว่า SV ก็จะไม่มีมือจับประตูสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมกับกุญแจ keyless กุญแจ keyless เนี่ยก็มีระบบสตาร์ตตัวรถนะครับจากรีโมทด้วย ส่วนด้านท้ายนี่แฮชแบ็กคือในเรื่องของ ฝาท้ายเปิดขึ้นมาเก็บของได้ง่ายนะครับ แล้วก็มีเสาอากาศแบบ shark fin เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัวนี้ชิ้นงานของสปอยเลอร์ด้านบนนะครับเป็นตัวใหม่ทำมาเป็นสีดำแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ สาม แต่ถ้าหากว่าคุณไปเลือกสีอื่นนะครับ เช่น สีเทานะครับ สีขาวนะฮะก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ สีไหนที่ SV ไม่ได้ สีแดงครับ แดง Ignite Red เนี่ยจะมีเฉพาะในเกรด อาร์ เอส เท่านั้น จะเป็น Turbo อาร์ เอส ก็ได้ จะเป็น e:HEV อาร์ เอส ก็ได้ แต่ถ้าหากว่าคุณต้องการสีน้ำเงิน ต้องเลือกเฉพาะ e:HEV เท่านั้น จะเป็น อาร์ เอส ก็ได้ จะเป็น SV ก็ได้ พูดง่ายๆเลย สีแดงเป็นสีของ อาร์ เอส ส่วนสีน้ำเงินเป็นสีของ e:HEV แล้วก็ที่ปรับมาใหม่ก็คือบริเวณ Diffuser ทางด้านหลังนะครับที่ปรับลวดลายมาใหม่ ก็จะมีงานสีตัวถังเข้าไปแซมนะครับ ตัดกับงานสีดำ แล้วก็มีทับทิมอะไรพวกนี้นะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี เวลาเหยียบเบรกนะครับ ตรงนี้มันก็จะเข้มขึ้นมาตรงนี้นะครับกับด้านล่างนะครับ แต่เวลาเปิดไฟท้ายนะครับก็จะติดเป็นแนวยาวด้วยนะครับ ลากเข้ามา ก็จะประมาณนี้ ไม่มีฝาท้ายไฟฟ้า เป็นโช้คค้ำ ดูแลง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากนะฮะ City เนี่ยเขาไม่ใช่รถที่แบบว่าหรูหราอยู่ละ เป็นรถใช้งานนะครับ แล้วก็ไม่มียางอะไหล่ในรุ่นนี้นะครับ เป็นตัว ปะยางนะครับ ชุดซ่อมยาง แล้วก็มีถาดเป็นโฟมนะครับ ขึ้นรูปมาใส่ของได้ ความอเนกประสงค์ของตัวรถก็แน่นอนครับ ในเรื่องของการ พับเบาะสามารถพับเรียบได้หนึ่งเดียวในตลาด รถยนต์แฮชแบ็กนะครับที่เป็นกลุ่ม Eco Car หรือว่า B segment นะครับพับเรียบแล้วก็พับได้หลายรูปแบบนะครับหลักๆเนี่ยก็สี่รูปแบบด้วยกันนะครับสามารถที่จะยกนะครับตัวรองก้นเนี่ยขึ้นมาเพื่อที่จะตั้งของบริเวณพื้นได้อีกนี่คือความโดดเด่นนะครับตัวนี้เป็นรุ่น SV นะครับหลังคาไม่ได้เป็นสีดำหน้าจอใหม่ใช่ไหมละเอียดขึ้นรองรับกล้องถอยนะครับระบบปรับอากาศก็จะเป็น อัตโนมัตินะยังไม่ได้เป็นแบบแยกฝั่งซ้ายขวานะครับแต่ก็ มีฮีเตอร์ด้วย ยู เอส บี Type A สอง ตำแหน่ง Power Outlet หนึ่ง ตำแหน่งนะครับช่องวางแก้วตรงนี้ สอง ตำแหน่ง เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold หน้าจอแบบของ Hybrid นะครับก็จะดูพวก Power Flow ได้ดูฟังก์ชันต่างๆหรือว่าการเลือกติ๊กระบบช่วยเหลือการขับขี่อยากใช้ตรงไหนอะไรแบบนี้นะครับ Push Start อยู่ทางด้านขวานะครับแผงผ้าเป็นพลาสติกนะครับตรงนี้บุนุ่มมานะครับพวงมาลัยมีระบบ Paddle นะครับ Deceleration นะครับที่จะคอยหน่วงกำลังของมอเตอร์ไฟฟ้าระบบหน่วงกำลังของมอเตอร์นะครับช่วยได้ในการขึ้นเขาลงเขา ปรับได้สามระดับนะครับในรุ่นนี้การตกแต่งมีสีดำเป็น No Black นะครับ ก็จะรวมๆนะฮะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับกระจกมองหลังยังไม่เป็นแบบตัดแสงออโต้ มีที่บังแดดมาพร้อมกับกระจกนะครับแต่ไม่มีไฟ นะฮะ แล้วก็ตัวเบาะครับที่มีการปรับในเรื่องของผิววัสดุหนังแล้วก็ลวดลายนะครับแถบข้างเนี่ยก็จะมีงานที่แซมมาเป็นสีฉลุเบจนะครับเป็นสีอ่อนเห็นไหมตัดด้วยงานสีดำนะครับก็จะทำให้มันต่างจากรุ่น อาร์ เอส อยู่แล้วอันนี้ผมพูดไปหมดแล้วเนาะผมก็เลยแบบ พูดมันก็ไม่มีอินเท่าไหร่เพราะว่า ถ้าใครดูคลิปแรกเนี่ยรู้กันแล้วนะครับ ผมจะพูดในเรื่องของการขับขี่เป็นหลักแล้วกันนะครับ ก็คือพวงมาลัยดีอยู่แล้วตัว Honda City เนี่ยผมขับมาหลายครั้งนะครับเจนนี้เนี่ยทั้งตัว Hybrid e:HEV แล้วก็ตัว Turbo เลย Hybrid อ่ะมันจะไม่พุ่งพล่านแบบเทอร์โบนะเวลาออกตัวนะครับแต่ถามว่าแรงไหมเหลือไหมโอ้เหลือเหลือสบายเลยนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องของความแรงเนี่ยสบายนะครับพอแน่นอนสิ่งที่ต่างเลยเนี่ยขับกี่ครั้งก็ยืนยันว่ามันประหยัดที่สุด คือผมเองเนี่ยมี Honda เอช อาร์ วี อยู่แล้วขุมพลัง e:HEV เนี่ยผมได้สัมผัสตลอดหรือแม้แต่เอา Honda Accord ไปขับเอาทางด้านของ ซี อาร์ วี e:HEV ไปขับเนี่ยรุ่นไหนก็ประหยัด Accord เนี่ยยี่สิบสี่กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยไม่ใช่ความฝันขณะที่ทางฝั่งของตัว City เองเนี่ยโอ้แบบเนี่ยผมขับเนี่ยครั้งเนี้ยทริปเนี้ยนะครับ ยี่สิบสี่จุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรตัวเลขนะครับจากมาตรวัดนะครับ อ่ะผมให้แบบลบๆเลยยี่สิบเนี่ยมันทำได้แน่ๆสมัยก่อนรถเคลมกันเนี่ยยี่สิบทำจริงๆสิบเจ็ด สิบแปดใช่ไหมฉะนั้นทุกวันนี้เขาเคลมเท่าไหร่ต้องยี่สิบสามขึ้นไปถ้าเป็นตัวเลขของกลุ่ม Eco Car ณวันนี้ แต่ตัว e:HEV เนี่ยเขาเคลมเข้าไปเยอะกว่านั้นนะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร แต่ถามว่าขับกันเฉลี่ยนะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นี่ก็ happy แล้วนะ คือให้มันได้มากกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยยังไงก็มีความสุขใช่ไหมครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของพฤติกรรมการขับขี่แล้วว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะแบบขับได้ประหยัดมาก บางคนอาจจะขับได้ประหยัดน้อย แต่อย่างไรก็ตามตัวเลข ยี่สิบ คุณได้เห็นแน่ๆ มันเชื่อใจได้ไงเรื่องนี้ อัตราเร่งนะครับ ความแรงนี่เหลือกินเหลือใช้ วิ่งความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้ กดปึ้ง โอ้โห เข็มกวาด นี่ฮะ โอ้โห โอ้โห แป๊บเดียวอะครับ ดูฮะ โอ้โห โอ้โห ไม่ต้องบอกตัวเลขอะนะครับ แรงไหม เออ feel นี้ก็คือแบบแรงแบบ เอ็น เอ อะ แรงแบบเครื่องที่ไม่มีเทอร์โบอะ แต่ว่าเครื่องเนี่ยมันเข้ามาช่วยตอนที่รถเนี่ยมันมีความเร็วที่แบบลอยตัวไปแล้ว มันก็เลยแบบต่อเนื่องนะครับ แต่ในย่านความเร็วต่ำนะครับ วิ่งไปจนถึงแบบความเร็วยังไม่สูงมากเนี่ย มันเป็นมอเตอร์ มันก็เลยทันใจ เนี่ยเราไม่ต้องมากังวลแล้วเมื่อก่อนเนี่ย เราเจอรถพ่วง สิบแปด ล้อนะ เรากังวลนะ ต้องรอจังหวะหน่อยในการที่จะเร่งแซงถ้าเราเนี่ยขับรถเล็กในสมัยก่อนนะครับ เป็น B segment เครื่องยนต์ พันห้าร้อย เครื่องยนต์ พันสองร้อย Eco Car อะไรแบบนี้นะครับ และที่อยากจะให้ดูนะฮะ คืออัตราความประหยัดเห็นตัวเลขแบบนี้นะครับ ยี่สิบสองจุดห้า เนี่ย เมื่อสักครู่ก่อนที่เราจะเทคคันเร่ง กดมาร้อยกว่าเนี่ย ตัวเลขอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ คือเห็นตัวเลขแบบนี้ไม่ต้องไปกังวลเลย คุณขับใช้งานปกติแบบนี้ครับ แป๊บเดียวครับ เดี๋ยวตัวเลขเนี่ยกลับขึ้นมาดีเลย แต่ต่อให้คุณขับแบบเท้าหนัก คุณก็ยังมีตัวเลขที่ดีอยู่ ถ้าใช้ขุมพลัง e:HEV เนี่ยถ้าวิ่งแบบเนี้ย เดี๋ยวรถมันจะคำนวณเองเลย เน้นการใช้งานของมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นหลัก จังหวะไหนแบตเตอรี่เหลือน้อย เครื่องยนต์นะครับ ติดปั่นไฟ เราสามารถที่จะดู power flow ได้ การไหลเวียนพลังงาน และสิ่งที่เป็นจุดเด่นของ e:HEV นะครับ ก็คือไฮบริดจาก Honda เนี่ย แบตเตอรี่เนี่ยเขาดูการใช้งานเป็นหลักนะ คือถ้าคุณขับอยู่ แล้วแบตเตอรี่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เต็มหลอดหรอก แต่ว่าเหลือสัก สาม เหลือสัก สี่ ขีดเนี่ย คือบางครั้งเนี่ยถ้าเขาดูว่าเราเนี่ยไม่ได้เหยียบคันเร่งมากจนเกินไปเนี่ย เครื่องก็ยังไม่ติดนะ เขาก็เน้นมอเตอร์ หรือเช่นแบบเราจอดเนี่ยบางทีเหลือแบตเตอรี่อยู่ สาม ขีดเนี่ย บางทีมันต้องติดใช่ไหมฮะ แต่เขาก็ดูจังหวะอ่ะแต่ถ้าเกิดเราเริ่มที่จะแบบเทคคันเร่ง เครื่องยนต์ก็จะติดมาเสริมกำลัง คำว่าเสริมกำลังเนี่ย มันไม่ได้เป็นแบบว่าเครื่องยนต์เข้ามาช่วยขับ แต่เมื่อเครื่องยนต์นะครับมีการปั่นไฟเสริมกำลังไฟไปยังแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ มันทำให้แรงดันไฟในแบตเตอรี่เนี่ยเพิ่มขึ้น โวลต์มันสูงขึ้นน่ะ ก็ส่งผลให้ มันส่งกำลังตรงนี้ไปที่มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยทำให้มอเตอร์ไฟฟ้ามีกำลังเพิ่มขึ้นด้วยเพราะว่าแรงดันไฟมันสูงขึ้นก็ส่งผลต่อพละกำลังแรงม้าแรงบิดด้วยนะครับแม้ว่าเครื่องยนต์จะไม่ได้เข้ามาช่วยขับตัวล้อคือการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้ากับเครื่องยนต์เนี่ยมันแยกกันเลยในย่านความเร็วหนึ่งเป็นส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้าในอีกย่านความเร็วหนึ่งซึ่งเป็นความเร็วสูงเนี่ยก็จะเปลี่ยนผ่านการเปลี่ยนผ่านของชุดคลัตช์ไปยังเครื่องยนต์ ไม่ได้แบบสามารถทำงานร่วมกันได้นะครับมันอาจจะมีช่วงที่มันแลบกันอยู่นิดนึงช่วงที่มันเปลี่ยนผ่านนั่นแหละนะครับแต่ก็ไม่นับว่าเป็นการทำงานร่วมกันนะครับเพราะถือว่าเป็นการ transition มากกว่า หน่วงกำลังนะครับ อยากขับให้ประหยัดเนี่ยนะครับ แปดสิบ เก้าสิบ รถจะประหยัดเลยแต่ถ้าขับแบบเท้าหนักเจอทางโล่งเรากด ร้อย ร้อยยี่สิบ อย่างนี้ก็จะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ อะไรแบบนี้แต่ถ้าหากอยากให้ประหยัดนะครับอยากเห็นตัวเลข ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร โอ้โหก็ต้องแบบขับอยู่สัก เก้าสิบ นะ แปดสิบห้า ทำนองนี้แล้วก็แบตเตอรี่นะครับเขาก็รับประกันนาน สิบ ปีแล้วก็ในเรื่องของระบบไฮบริดเนี่ยก็รับประกันเพราะฉะนั้น ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ใครที่แบบว่าใช้รถนะครับเข้าศูนย์ตรงตามที่เขาบอกเวลาเอารถไปขายหรือว่าบางท่านเนี่ยไปซื้อมือสองมาเนี่ยก็หายห่วงเรื่องนี้ถ้าหากว่ารถเนี่ยมันอยู่ในประกัน นะครับโดยเฉพาะแบตเตอรี่เนี่ยพอสิบปีเนี่ยมันหายห่วงอยู่แล้ววันนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นรถที่น่าใช้ในแง่ของว่าการตอบโจทย์ในการใช้งานมันจะเหลือเพียงแค่บางจุดนะครับที่เรารู้สึกว่าเออมองข้ามได้ไหมบางท่านอาจจะมองข้ามได้ก็ซื้อได้บางท่านบอกมองข้ามไม่ได้จ่ายรถราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทในรุ่น SV หรือว่าจะเป็น เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทในรุ่น อาร์ เอส เนี่ยแล้วบอกว่าอยากได้กล้องรอบคันมันไม่ได้เนี่ยก็คือแบบโอ้รับไม่ได้บางท่านมีอันนั้นเข้าใจอยากได้ blind spot อยากได้ดู Cross Traffic Alert อยากได้เซ็นเซอร์หน้าหลังแล้วมันไม่มีบางคนรับไม่ได้เลยนะครับบางท่านบอกว่าไปติดตั้งข้างนอกได้บางท่านบอกว่าเฮ้ยไม่มีก็ยังขับได้อยู่ก็ว่ากันไปเพราะว่าปัจจัยในการใช้งานมันมีปัจจัยอื่นด้วยบางคนบอกว่าวันนี้เขากักนะเขายังไม่โดนใจเขาก็ไม่ใช่ตัวเลือกของคุณผู้ชมละก็ต้องไปเลือกรุ่นอื่นฉะนั้นผมมองว่าวันนี้ถ้าใช่ซื้อเลยซื้อได้เล่นได้นะครับถ้าประโยชน์ที่ผมบอกมันตรงกับคุณถ้าไม่ใช่ไม่ต้องซื้อซื้อคันอื่นนะซื้อรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นมีตัวเลือกที่ตอบโจทย์แล้วก็มีตัวเลือกมีผู้เล่นในตลาดรถยนต์ที่หลากหลายมากขึ้นกว่าในอดีตนะครับทั้ง อี วี ทั้งไฮบริด ทั้งรถยนต์น้ำมันนะครับดีเซลเบนซิน วันนี้ตัวเลือกเยอะมากนะครับโดยเฉพาะในกลุ่ม B segment เนี่ยลองคิดดูสิครับ มีทั้งอะไร มีทั้งคู่แข่งขันที่เป็นดีเซลมีเบนซินมีเทอร์โบ มีไฟฟ้าตลาดเนี้ยตัวเลือกเยอะมากในราคาประมาณนี้แล้วก็มีออปชันให้เลือกใช้กันมากมายนะครับก็ลองไปดูครับว่าถูกใจคันไหนแล้วก็เหมาะสมหรือเปล่า SV เนี่ยผมอยากได้ที่เท้าแขนเลย นะครับ เบาะนั่งดีอยู่แล้วนะเป็นแฮชแบ็กที่นั่งสบาย ปรับตำแหน่งของตัวเบาะได้ดีนะครับได้หลากหลายด้วยนะครับแล้วก็เอนกำลังดีมีหมอนรองศีรษะมาให้สามตำแหน่งแต่มันขาดหายไปเนี่ย คือผมว่า Honda เคี่ยวไปหน่อยผมเข้าใจนโยบายอะไรก็ตามแต่แต่ผมบอกเลยนะครับไม่ว่ามันจะเป็นการตัดสินใจจากทางฝั่งญี่ปุ่นเองหรือว่าคนไทยเองผมผมบอกเลยนะครับว่า วันนี้คุณเคี่ยวไปหน่อยต่อให้คุณจะลดราคาตัวรถลงมาเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าคุณเคี่ยวไปนิดหนึ่งทั้งๆที่ผมก็รู้ว่าออปชั่นแบบนี้ นะมันขาดหายบางอย่างไปแต่ว่าสิ่งที่มันมีก็ยังตอบโจทย์การใช้งานของคนไทยอยู่นะครับอาจจะไม่ใช่ทุกคนอาจจะไม่หลากหลายมากนักแต่ก็ยังตอบโจทย์อยู่เพราะว่าวันนี้เนี่ยมันก็ยังมีคนที่ต้องการไฮบริดที่มันประหยัดนะครับแล้วก็รถที่มันขับดี แต่ผมว่า ถ้าจะไม่พูดเนี่ยถ้าจะไม่ให้เรียกร้องกันเลยเนี่ยผมว่ามันเกินไปหน่อยราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทไม่ได้แพงครับมีคนพร้อมจ่ายคุณจะขาย SV ราคาแพงกว่านี้สักนิดนึงเป็น เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทก็ยังได้แต่จุดที่ทำให้คนเขารู้สึกว่ามันกักเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องของราคาที่ถูกหรือแพงมันเป็นเรื่องของ ของที่ให้ ที่ มันมีโอกาสจะได้ใช้ที่เท้าแขน นะฮะอย่างตัวเนี่ย ตัดออกไปเนี่ย มือจับเนี่ย ไม่ว่ากันเข้าใจ นะครับแต่ที่เท้าแขนมันได้ใช้ ทำไมต้องพูดเรื่องนี้อาจจะเป็นเหมือนอุปกรณ์อย่างเดียวหรือไม่กี่อย่างเนี่ยแต่ผมมองว่า มันไม่กี่อย่างอ่ะแต่มันต้องได้นะครับขยับราคาขึ้นได้และใส่ของมาให้ครบ Blind Spot Rear Cross Traffic Alert มี ขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้รถโอเคเลยเซ็นเซอร์คุณไม่ต้องให้ก็ได้เขาไปเติมของข้างนอกได้แต่ถามว่าราคาเจ็ดสองเก้าเนี่ย โอเคไหมซื้อได้ไหมก็ซื้อได้แต่มันยังมีข้อที่ต้องติอธิบายฟังแบบนี้เมื่อเทียบ line up ทั้งหมดนะครับของ City เนี่ยห้ารุ่นย่อย e:HEV SV น่าใช้ที่สุดยังยืนยันแม้ว่า อาร์ เอส มีที่เท้าแขน นะแต่ก็จ่ายราคาแพงกว่าหรือว่าจะไปเอา อาร์ เอส ที่เป็นเทอร์โบก็ยังต้องจ่ายแพงกว่าตัวนี้ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทแพงกว่ากัน สองหมื่น ตัวนี้ถือว่าโอเคแล้วเมื่อเทียบกับความประหยัดที่ได้มากกว่าในเกรดเทอร์โบตัวเริ่มต้นก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับในเกรดเทอร์โบที่เป็นตัว S Plus เนี่ยราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทตัวนั้นก็ถือว่าจับกลุ่มคนที่แบบเน้นราคาค่าตัวรถไม่เยอะมากจ่ายเงินไม่ต้องแพงมากก็เล่นตัวนั้นไปได้เลยตัว SV ที่เป็นเทอร์โบก็ดูดีขึ้นมาราคาเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทราคาขยับขึ้นมาจากเดิมเนี่ย สี่พัน บาทในเกรดกลางนะครับ SV Turbo ผมมองว่าตัวนั้นเนี่ยคือจริงๆอ่ะเทอร์โบเนี่ยไม่ต้องมีตัว อาร์ เอส แล้วก็ได้ เข้าใจนะครับว่าอาจจะ research มาว่าลูกค้ายังมีความต้องการหรืออะไรก็ตามแต่นะครับหรือว่าของเก่ามันขายได้ดีแต่ถ้าถามผมนะวันนี้ในเมื่อคุณลดราคาตัว e:HEV อาร์ เอส ลงมาและคุณเสริมด้วย SV ตัวนี้ผมมองว่าคุณทำสี่เกรดพออันนี้ผมอาจจะเป็นความคิดเห็นจากคนโง่ๆนะคนที่ไม่ได้อยู่การตลาดไม่ได้เคยทำงานไม่ได้มีความรู้ด้านเศรษฐศาสตร์หรือการบริหารอะไรก็ตามแต่แต่พูดแบบโง่ๆอ่ะถ้าถามผมอ่ะเหลือสี่เกรดก็พอเทอร์โบสอง ไฮบริดสองนะครับแล้วราคามันต่างกันแบบ ตัดสินใจได้เลยอย่างเงี้ยก็จบไป ฉะนั้นวันนี้มองในมุมของรุ่น SV Hybrid ฟังก์ชันที่ให้มาโอเคสำหรับตอนหลังนะครับ มีแอร์ตอนหลังให้ มี ยู เอส บี เป็น Type C ให้ สอง ตำแหน่งทางด้านหลัง ตัวนี้ครับเทอร์โบไม่ได้ ตัวเทอร์โบ อาร์ เอส เนี่ยได้เป็นช่อง Power Outlet อันนี้เขาจะมาเป็น Type C เลยนะครับ แล้วแอร์ตอนหลังเนี่ยเทอร์โบไม่ได้ ถ้าจะนั่งด้านหลังนะครับ แล้วรู้สึกว่ามีช่องแอร์เนี่ยก็จะต้องเลือก e:HEV นะฮะ แล้วก็เขายังมีที่เหน็บนะครับเนี่ยเสียบมือถือได้เหน็บของได้ แล้วก็ตัว ไฮบริดเนี่ยก็จะต้องมีช่องตรงนี้นะครับ ช่องตัวนี้เนี่ยก็เป็นการระบายอากาศระบายความร้อนนะครับให้กับตัวแบตเตอรี่ไฮบริดที่วางอยู่ใต้เบาะนั่งแถวที่ สอง แต่ข้อดีเลยตัวนี้นอกเหนือจากความเป็นไฮบริดแล้วนะครับก็คือ utility ครับ การที่เบาะมันสามารถปรับได้หลากหลายเนี่ยมันเลยทำให้ฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยที่รถขาดหายไปเนี่ยพอเขาปรับเบาะได้มากมาย คู่แข่งขันมันทำไม่ได้เลยเออตรงนี้มันก็เลยยังเป็นจุดขายของแฮชแบ็กจาก Honda อยู่นะครับ โดยเฉพาะ City หรือว่า Jazz นะครับ ซึ่งเป็นความสำเร็จเดิมแล้วก็เป็นจุดที่เขาทำมาได้ดีตั้งแต่ในอดีต การขับขี่นะครับ ก็ช่วงล่างผมคิดว่ามันจะนุ่มกว่านี้นะ แต่พอมาขับเนี่ย คือไม่ได้นุ่มมากนะฮะ แล้วก็ไม่ถึงขั้นแบบกระด้าง มันมีความ firm รู้สึกว่ามันจะ firm กว่ารุ่นซีดาน ก็ไม่ได้ขับตัวถังแฮชแบ็กที่เป็น e:HEV นานละ ถ้าพูดถึงตัวเก่าก่อนปรับ minor change นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะขับตัวซีดานหรือว่าตัวเทอร์โบมากกว่านะฮะ เวลามาวิ่งเนี่ยผิวคอนกรีตเนี่ยนะครับ คือมีความ firm ไม่ย้วยแต่ยังได้ความนุ่มอยู่ เสียงจากซุ้มล้อก็มีเข้ามาอยู่แล้วครับ เวลาเจอเนี่ยรอยต่อถนนเนี่ยนะ แต่ก็รับได้อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้แต่ก็ไม่ได้เงียบมากนะ ก็หวังว่าจะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถตัดสินใจได้ว่าในราคาตัวรถนะครับ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คุณได้ออปชันแบบนี้ได้รถยนต์ขุมพลังไฮบริด e:HEV ประหยัดน้ำมันสุดๆไปเลย ในกลุ่มที่ยังเติมน้ำมันเบนซินอยู่เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่สามารถไป อี วี ได้นะครับ ตัวเลือก e:HEV ก็น่าสนใจ แต่คุณก็ต้องยอมรับให้ได้นะครับ ในเรื่องฟีเจอร์บางอย่าง เช่นกล้องรอบคันยังไม่มี interior ข้างในที่อาจจะดูแบบไม่ได้หรูหรามากมายนะ หลักๆเนี่ยก็จะเป็น สอง เรื่องนี้ แต่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมนะครับที่ได้ฟังข้อมูลจากเราแล้วนะครับ ได้ฟังข้อมูลจากสื่ออื่นๆแล้วเนี่ยนะครับ ก็น่าจะสามารถเอาไปประมวลผลนะครับ แล้วก็ดูว่าตัวเองเนี่ยเหมาะสมกับการใช้งานในรูปแบบใด หรือแม้แต่บางท่านครับที่บ้านเนี่ยมีรถยนต์ไฟฟ้า บี อี วี อยู่แล้ว อยากจะมีรถเอาไว้ spare อีกสักหนึ่งคันนะครับ การเลือกไฮบริดก็เป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับ ถ้าหากว่ารถ อี วี ของคุณเนี่ยเข้าศูนย์รออะไหล่นานนะครับ แล้วอยากจะมีรถยนต์อีกคันหนึ่งเอาไว้ใช้งานนะครับ หรือว่าผลัดเปลี่ยนกันเนี่ยนะครับ ตัวเลือกที่เป็นขุมพลังไฮบริดเนี่ยก็ยังให้ความประหยัดที่ดีอยู่ ฉะนั้นตรงนี้ครับลองไปดูครับว่าวันนี้ e:HEV ในรุ่น City นะครับยังตอบโจทย์คุณผู้ชมอยู่หรือไม่นะครับ นี่คือข้อมูลสำหรับวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยวันนี้สวัสดีครับ